กิจกรรมความเปลี่ยนเพระอปิตายศิษย์เดลาวครั้งที่47วันที่26ธันวาคม258คมศัตรแก้ว71แบดน,นี้เป็นครั้งที่47ตรงกับวันที่26ธันวาคม258ข้าพเจ้าในคมศัตรแก้วขอเปล่งวาจาสัตยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์ยบูชาใดองค์พระความปาเป็นเจ้าเจ้าพวกหลวงปู่สเ็จดุลหลวงปู่บุญยเดชหลวงปู่ติลาตลอดทั้งครูปรา,ารย์ทุกบเจ้าของวิชาจินดามีขอเทพธิดาเจ้าทั้งหลายโปรโดจงมโนโธนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ขนุภาพคุณพระรัตนตรยครูปรารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมอันคุณแก่การสวดสัดตยามรตอไปบทสวดชุนวันธุราสมันตาจากกักรเลยสวดตรักเย็นตุเทวตาสัตยธรรมังวันนี้เราจัสถรชนตุตะกโมกทัง สักเคกามีจารุเปสุลิสิขาราติจันตะเขวิมานีทิเปรัดเถีจากคาเมตารุนคกเนคิหาวทุมิฮิเกเตปุมาจายุตุเทวัเจริญานลวิสมียักขักันทัพานาคาติธันตาสันติเกยังโมนีวรวัตนังสาเทโรมิสันตุธัมมสุนทะโกรอยัมธันตาธัมมสุนทะโกรอยัมธันตาธัมมสุนทะโกรอยัมธันตาบทส่วนมื่อการติดธิขนาดนโมตสัตว์กุตโตอัตโตสัมมาสัุปุสสะนโมตสัตว์กุตโตอัตโตสัมมาสัุปุสสะนโมตสัตว์กุตโตอัตโตสัมมาสัุปุสสะ บทสวดสัจเคลียกถาในทิเมศนังอัญมพชทโมเมศนังวลังเอตินาสเจวจินัโตติมีหตุตปทาในที่เมศนังอัญมพมโมเมศนังวลังเอตินาสเจวจินัโตติมีหตุตปทาในที่เมศนังอัญมพสังสังโฆเมศนังวลังเอตินาสเจวจินัโตติมีหตุตปทาบทสวดมหากรุณิโกนาตถติอธิกาคาถามหากรุณิโกนัตถอัธยาสปานัญญประตัวประจมีสภาปโตสัพุตติมุตมัง อติณสเจวะชนะมาหนตุสปุปัทวามหากรุณนโกณฑุยแต่ยัสรภาพปานิังกปตัวปรมีสภาพประตูสพุติมุตมังอติณสเจวะชนะมาหนตุสพุปปทวามหากรุณนโกณฑุสุขยสภาพปานิังประตวาปรมีสภาพะประตสปุติมุตมังอติณสเจวะชนะมาหนตุสพุปัทวาวัตวมหาเสริสุดเอมสตังเอกังสามียงพระกวัสกิสุวิาติกับปีรุทธสมิงมหาวันนี้มหาตาพิุสกินาสถิงมจมมติหิภูหระเสียสเปวะอรหันติหิทัสสิหิจารุกะทัสสิหิต กว่าตังศัสนาุงฆจอะจะตุนังสุดาวักากานงเทวนางอิตาโทศียังขบกว่าสกิสุวิสติกปนทุสมิงมหาวัีมหาตาพิฆูสงฆ์นสถิงมจมติเหตพคุสตีนปยวาระติเหตตัศิเหตุจารุกทตฐีเหตเทวตาพยีนะสนิปติตาหุนติพวนตังทัสนาพุทธสงฆจ่ายันนุนามีปีนะภกวาตนุปสกเมยมะอุปัสวิตววาตตสเกปฏิการเถาปติยมติ อกตาเทวตัดศียสิปีนมาพรับป the ุริโสสมัญชิตตังวาผังภาษาเลปภาษาเตังวาฝั่งสมัญชยเอวะมวะสุทาวสโสเทเวสุอันตาอธตาพวตบปุรตบตุดังโสระตาเทวตัาพันตังพิวาเวกรมตังอระางสุรษกรรมังติตาโกอการเทวตพวกตัวเกมักถางัสสิมหาสมิมยปนรสิมิเทวกายสมมาการตมาอิมังธรรมะสมยังเทตายะปริอปราชิตาสังติ อะประาเทวตาุก็ตัวสนนิกมังกระถังปฏิตราพิโวสมาถังติดตังตโนชุกกรมกังสุทีวันนิานิคายตวายทีนี้ละติปฏิตาติอนบประเทวตาุกตัวสนนิกมังกรังปฏิิตวรกิลังเจตวบริขังอินทกลังอดจมะมิชาเตยานติตุชาวิมลาจุขุมันตาสุนตา ส่วนนะขัดติวกประดเทวตาพูดตินกีมังกรถางีกิจะพจนงนั่งกระสินเตยขไม่สติิปายาผู้มีปะหายมไสังแถงเทวะก็ยังเปรย์ปรย์สนิติดะขบพระวาพิคุบันสีพยเน่าิเกดสูก็ทติวเทวตาสันนิวติตาหุ่นติตาก็ตั้งสนทัานจักรยีปิเตพิเกเหตุสงเงิติดาวันธนังหันโตสัมมาสุทาตเันปิปุตัดนายวะ เทวตานิปิตาอีสงสรเปยแมงเอทรีอายุเตปพิคยพเตนะคต่บานนางอนโตสมัติุาติสัมปิปตนตนวะเทวตานิปนิตาพฤษิสิเปียแมงเอรีอาจจคิดมิพิเกนามิติกิิมพิเกนางนามี่ิสมิพิเกนางนตามตุนาตากรรมนัสิกรุาปสิเติเอวามเตติโคเติ ก็ตัวปรจเจอสสมวายเตระโธจะที่โลกกรรมมนุกษมิยธาภูมมาสีตายิสตากรีพลังพีตตาสมัยิตาปุตเสหะวัสเนนาโลมาอังสายสัมโนโอทัตัมตัดตุทาวิปิสัมนาเวลาเป็นโยปิเตริตวาวันนี้ก็เป็นเวตาโตมิตรอมติยิสตาสาวกเกศสัจเนตเทวกรยาเมตตาเตวิชรถาภิโกรตีจ้ตาปะมะกุลลงสู่ตพุทธศาสนังเตสัมปตุญนังมนุษย์ศาสนังอภิเกศตัมมัตะกรุงศาสตรังอาสสจสิงสังไอเกศศาสนังตยสัมฤสงฆ อับกีนันตัมมัตโกงธิสาสะภาปโตหงตัญจสพังภพินยาเยวะวะขิตวานะจิกุมาตโตอมิร네ิส no ัทธาสาวเกศสันนเตเทวะกายาพิญตัตเตวิชนาถาวิโยเยหังกีรีสมิขณีโนบุกโสสตาสาหัตาวิขปุมัะปิทวาอิทิมโตจุติมโตนวติยสติโนมธรรมนาปิกขุงพูนางสัมติวนังจะสาสายวติยขนาดตัวหน่วยที่มันโตชุติมโตนวติยสติโนธรรมนาปิกขุงพูนางสัมติวนังสาตาขิรติสาหาสายใหญ่ขนาตัวิน่ที่มันโตชุติมโตนวติสติโน บุธธนานไปขนมงผู้กุลังเสมติผกุลังอิเจเตสรสาหัสายขานะเตยโนที่มันโตชุดเต็มโตนวติยสติโนบุธธนานไปมงผู้กุลังเสด็จตสผูกุลังเวสามิตามิจฉาตตายขานะเตยโนที่มันโตชุดเต็มโตนวติยสติโนบุธธมนานไปขนมงผู้กุลังเสดติผูกุลังภูมิเลหให้โกยบรสันิเวิสังวิญญองสตาสาสังยักษ์คานังปิยุรกาติคุมโนเลห์ให้โตยสบมาสัมติผน้กุลังผู้ที่มันจะ ถ้าขีนั้นจติสังราชวิรุโหตปัสติกุมธนังอธิปติมหาวิายิโสปุบิตศาสวนมพลาอิทธิมาโตชุติมตนันวตยศิปนมันังก็นางประชิมมันจติสังราชวรุปโขปัสสาตินัณังอธิปติมหาราทยาัยศโสปุบิตศาสพวนมพลาอิทธิมาโตชุติมตนันตยศิปนอมัธนังกนางอุตธรัจติสังราชกุโรตัสสติยคณังอธิปติมหาวิทยาปุตตปิัสพุทลา ยิ่งเตัวชุดเต็มตัวนวัตถิยศสตร์นิมมตธรรมนาพิฆมงค์ผูนนสัตติวนงผรีม่ไสังทัศนลทธทักิณาให้ไวรุนกบฏจีนนะไวรุปกครองตระหนีสังจตารอเต็มหัวจัสามตาจักรตัวฤายาจรลมนาอัศว์สมนึกปิตเวเตต่างไม่เาม่รู้สาสาคูจะได้กษาไม่ยาคุเต็นทูกเต็นดุวิภูจิวิภูตัวตหาจันทนูกรมเสร็โถจักินุคันดุนิคันดูจัปันโตปัมโยจัเสวตุโตจะมติฤจิตอาศุจฉาคณะพล อาคุมาจากสิอเจวตเตมรูสโสชาสัยติจันีจารยจันโนคันธภัสลิมธามนาเมงผู้กุลังตติงวังอาคุภาษาคาเวสาราสหัตชกักกันตะลกุปิเชกาัตติพิยามนตัลราจักกุณคาเยสัสนโนเอโนมานาโคสุปะคัติงวังเยนะคาเดชเชตาชันตีทิป้าที่เชฟกิสุจ้าขุเมหายะตัดเตน้จะปตัดตระสุปนนาิติเตสนมังอภัยเนตทานาคาระชานมัสสิสุมณตโตเขมกาสีปุโรสเนหิวเจหิปยันตนาคาสุปนัสสุา กลกชามาิสมาสุรนะเไวคกาเวปเจติตุกิเตจากปารลโารุโทนุมจิสหสตันจักปพริวัตนังสเปลนมากาสันตวะปพิงเสนังระหุมพุทธมุขขมงสมัยอยู่นนี้พระเทพพันางสับติงนางแอปโจัจเทวปริวิจัเตโชวายุตถาขมงวะนานาเทวสุโมเจสถาะไม่ตาก็ใกายก้าคูเวิสสิโนทเสตศากะยตะเปนันตวินุิมโตชุติมโตนุติิสินมนาปิกวมุ่านางติงนางเวนุจเทวัสลิเตสมาจเตวิยมาจันทสุมิชารเทวจัน ส่วที่สูงในสัตวิวดาซุยมหูประกาศตานัคตานนพุทธเจวาคุมนากาพุทนังวัสวสตะโกป่าปุณิโตทิเติายาสปปนตวินุที่มาโตุติมโตนติยสัตนโนมานาปิกะุ่วพลังสิ่งต่างๆั้ค่านาคาเวาลาตถากูดวจะลัมิตกวรกาจะโลชาจะอุมาปุะอุมาปุพะนิวศนวัฒนาสหธรรมจะจุตาจะนิชกตเลยวที่เราคคุตนิสโนสเตายาสเปนตวินุที่มาโตยติมโตนวติยสั ธรรมนามหาธมนามนุษานุสุดมากิทาปุศิกาอคูอาคุมโนปุติกาอคูลุติวายเจจารวิตวัสโนพระคำมหาพระคำควเยสติโนเสติตเสตถากายาสเปนตวที่มาตอยู่เต็มตัวตเยสติโนมธรรมนาวิกมนางสติวนสกักมหาลุนาอคุเวขนะสามุทารคหาโพมขาจักนาสสามตากระชามิสกาเจียสัตสโน ทนยังขับชโยุทิสาพิเศษตัตายาสเนตวันโนที่มาตัวชุติมันโนตยสัตโนมาทมนานเื่อมูนังสิติงนังเคมอตุเายามากตกาจะยสสัโนสับปิตกาละไมสิทาโชคตินมาจากอวันิมาินโนอาคูธาุบริมิตาสเตชัชาขยาสเพนอตวินโนอิที่มาตัวชุดติมตัโนตยสันโนมาทมนานเพื่อมูนัสิติงนังตัเตเวันนิกยาสเพนตวันโนนมาวิยนาขจุเยจนยิท <teachers> อจเตติเม ok ื่อหลังโคติมนาว่างเถโมลังนางขังจันนางวตตาติตังตประมาประมตจัปุตตะิทิมตทหารสนนงกมโลติตจับตาติงวนางสหาสภัมูนามาพมาทิติปนชุดติมันตสมักโยเยสสิโสทศิตาอิสรคปจิกวสวตโนเตสนจามิชตัอาคาลิตรเตจิตติปิปิตเนีวะสพามกิมรสนาปิกมิปัสกนาสามเรียงไงทันรัานัสต์ะไรน้มสมุทโธสมันตัวารวัลิธามาี ปัญญาตละมหาจักรสังกตวานะเพวังยยถาบวัธโกมเมโคทธนนยยยันตวัวิจโกทาโสปยุทธปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสต่เยธสภังอินญญายาวะวัคคิโตวันะจิกุมาตโตมัมติสชาตาปะเกศศาสนาเตมลัสเซนาวิกตตาเตวิเชนราชภิกโกเตจะตปปัมครุโมโตบริสนางวิตาหิปกรรมงินสังรวมปีชิโยงสเปวิชีต้งมาพิตจายิสสติโน มุตติสาติยิศกติชินิตาติบวสวดจุลชัยยปกรณโมมีพุทธติเชสารัตนัตยะทามิกาติตเชสาปฏิทิปฏิทวันารายะปะไดเมุราเศสิปรมาจีนไชจตูโลกาคัมพีรักกากาสมุทราปุตุงกังคาจัตสาพรมาชัยยะปสิทธิพุนุติชัยยะเชียชนิตาหอุตติอุนาทีนาทีนาทีชัยยะเชียก็คนละตัวนั้นที่ใส่หน้าใส่สีนั้นไม่รู้ว่า เมรุดาเจ้โพลนันรชิเชยะเช้าขมิลรสมินาคินทานาคีปิสัจปุตตะกะเลเชยะเช้าทุนิมิตาโัวคีเชยะเช้าสิงคีสุทานนมุขชาเชยเช้ารุ่นนมุขสัตราเชยะเช้าจำปาทินาคะกุลคันโถกเชยะเช้าก็จะคนนั้นตัวดวงตกกาลพระผู้ชงสิหาพิะคดีปายเชยะเช้ารุนนมุขยาตาชิตาชิตาเตนารีปุนัสุทธินราดีเชยะเช้าสุขาสุขาชีวิตเชยะเชยะธนิตาลิตถาชุตุชัยยาเชยะเช้าธนิสันตินตถาเชยะเช้ามังกราลัญญาภวกีเชยะ รุ่นเยกิเชียะชียรักษาเสดสุรักพุทติชาเชียเชียพรมินขนาดเชียเชียราชียที่รัตจัยเชียเชียปตวิงสัพพังเชียเชียอรันตาปัจเจกพุทธาสาวัเชียเชียมหิสุรูหารูรีนเทวาเชียเชียพรมาสุรโคเชียเชียนาคุวนาคุวิรูปโกจนทิมาลาวิอินทุจัดวีนัตเตโยจักกุเวโรวโรุนโนปิจักอคิวายโยจักปัญโนกุมาโรสตันตะโกอัฐารัสสามาถิวาสิทธิปะตาสิทธิตาปสาโยอิสิโนงปสาวกาสปาเชียรามมพุทนเต ชัยธรรมโัดสังโกจัตทะตตาปโลจัยเชยกังอเตนะชัยยะติเชนะชัยยตุติมุเตเอเตนะพุทธติเชนะหุตุติเชมังคลังชโยปิพุทธศาสนิลโมโตยังมรัสสจะปปปิปิมโตพระโยโขโคเสมุทิมเทปมุทิตาชยัตถาพระมคณามิสโนชโยปิพุทธศาสนิลโมโตยังมรัสสจะปปปิปิมโตพระโยโขโคเสมุทิมเทปมุทิตาชยัตถาเทวคณามิสโนชโยปิพุทธัาสนิลโมโตยังมรัสสจัปปปิปิมโตพระโยโขโคเสมุทิมเทปมุทิตาชยยตระะมาเสโน ชโยปิพุทธศักริลิลิมโตเอียมรรสจาปะปิมตะไรยโอโคเทมยมทีมันเทมุนทิตาเชียตถาสปนาคนาเมสโนชโยปิพุทธศักริสิริมโตเอีงมรรสจจปปปิมตะไรยโอโคเซียมที่มันเทมุนทิตาเชียตถาอินาคคณามเมสโนเชโยปิพุทธศักริสิริมโตเอีงมรรสจจปปปิมตะไรยโอโคเซียมที่มันเทมุนทิตาเชียตถาสัพพมคณาเมสโนเจนโตปริยมลสเกียงไอสเกียงนั้นที่วัตโนเอวังตวังเชียวหงุ่เชียวสุเชมคะเล อัปปราชิตาบังเกษีเจ็พระวิปปะกเตย์พระพิเตเกตพูดในหนังประตูประมรเทจสุนันคตังสมังคะลังสุภภัตตังสุจิตตังสุขโนสุขมุตุจัตุยิทังธรรมมะจาริสุปะกินังกายะกังโมวิจักกังโมวิักินังปะตะกินังมนุกกะมมุจเตียปะกินาปะกินานิเกตะวานันตพัฒเทปะกินีตีอาศัลทัสกิตาวิรุณหาพุทธะสาวนีอาดุคาสุกิตาโหดัสสาสะพิยิมยติพิสมันทุนันตุพนตุยเชวะสิมีธานีอธิขตาธิขายุกาตราชวัตุ สุเกตตาหุ่นตุวสัพพทาละขันตุสัพพัสตระนังรักขันตุจชิตนาสาสนังยักกจิปัตะนาเตสังสเปวเดินตุจำโนดายุตตะกะริปุฒนตุวสังวสาวรากาลุขาจุปัถัวเตสังนิวารินตุจจสัพพไทยกายตุขังยีตะสุขังละหันตุยะถาละถังวัสดุธรรมะนิยามาสตังอิวมิสตังอิกังไสเมียงพระกว่าสาวทียังมีหารติเชตวันีอะนาคะปินทิกัสสะอารามิตาตะโกพระกว่าพิคุมมันเตสีพระกวาติพัทันเตสีเตสีพิคุปวตโตเปียสุสมวยตันวจัก อุปัฏฐาวะพิกาศังนุปัฏาวัตถะังทิตาวัฏฐาตุธรรมตตาธรรมนิยามตาสเปสังขารนิจติตัณงสารกตัวพิสมุจเตียพิเนมเตียพิสมุจาวาพิสมตาวาอิเกติเติติปัญญาปฏิปัพปฏิตวิวิพิจติตตนิกรติสเปสังขารนิจติอุปัาวาพิกวีอาศัรนังุปัฏาวัตถะกตนังที่ตาวัฏฐาตุธรรมตตาธรรมนิยามตาสเปสังขารุกติตังสารกตัวพิสมุจเตียพิเนมเตียพิสมุจจตวาพิสมตาวาอจิกติเจติติปัญญา ปัจเปติเอ้ยปัจเปติเวราวิติววปจะติตอุตานิกรณติสัพเพสังขารุกติอุปทาวาภิกขะถาคตังอุปทาวาตักคตังที่ตาวัสตาธาตุธรรมติตตาธรรมนิยามตาสัพเพธมานาติตังภาษาคตโตภิสปชิติพิเตมิตีพิสตมิจตวาพิเตมิตวาอจิคติจตสิปัญญาปฏิปัจเปติปทาเอเวลาวติเวปจะติอุตโนกติเอวิปวปจะติอุตานิกรณติสัพเพธมานาติอิตังภาตมนตเตภิกขสปชิตีะภาติตังอภิเตนิุติ บวชสวพันธิกรรตะขาอตีตังนอกจากเขามียามันจันเกินนะก็ตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พูนพูนถึงสิ่งที่มาถึงยิ่งถาตีตังมีนาตังกับประนิจานาก็ตังสิ่งเป็นดีก็รับเรแล้สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบรนณาจารย์โยทำมังตะถาตะถาวิปัสสิดสังใังรังกาสังกุปตังวิดำนุโรเยผู้ใดเห็นธรมอาจเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่หนึ่งนั้นอย่างเก็บแจ้งง่ายง่ายคนแข็งคุณพวกคุณอาการเช่นน้อยกิจอาเจวะากิจจะมาตัดมังโกเชนยาบังตวี้ ในโนสักราตินะมาศินัมจุนาเพราะการบบเปลี่ยนต่อมาจุนาพึ่งผู้เพราะการบบเปลี่ยนต่อมาจุนาซึ่งมีเสนามากยังไม่มีสำหรับเราเอียงไม่หาริมันะปิงของเราตะมัตันที่ตังตังวิปเทกราตุติถัโตัชิกาเตม,มันี้เมื่อนี้ผู้สงบย่อประกาศได้วยผู้มีความผิดอยู่เช่นนั้นไม่เกี่ยวนขานักวารการคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราติตะวัน่าชมตัวสวดธรรมะสังเวกขปัจจเวิกคณะสภีสังขารอนิจจาสังขารเคราะห์กาจิตใจเลยรูปธรรมนามธรรมนับดักรีมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นระดับไปไม่รทุกขขสังาร เกจจิดแล้วแ่จิไรรูปธรรมนามมรรทนั้งหมดั้สิ้นมันเป็นทุกข์ุยากเพราะเกิดคือเราแก่เจ็ตตาไปสัพเพธรรมานาตาสินไรทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไ,ไม่ให้ตัวไม่ให้ตัวไม่คุณเดี๋ยวว่าเราว่าของเราว่าตัวขวองเราอถวังชีวิตต่างชีวิตของเรายางเยอนทังมัานังความตายเป็นของยืนอาวัสั่งไม่ยอมรีพังอลัรจะเตายปเดี๋ยวมนะปะจิโยสานังม่ชีวิตต่างชีวิตของเราเป็นความตายที่สุดรอบชีวิตต่างเมนี่วิต่างของช ปราศจากวิญญาณชุดโตนะครับทิศเสร็จแล้วทิศเสร็จะติดจากน้ำรับประพินซึ่งบันดินกลิ้งขดังอิบดุดังว่าทำไมเลืทุนฝืนเนื้อถังอับอยู่ไม่ได้ในเจ้าต้องสังขาลสาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปธาอุปัฏวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตวันนิรุชติขันเกิดขึ้นระยำดับไปเตสังอุปสโมตุโขความเข้าไประสงบลั้งทับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามมรันติจะสัตว์ทั้้งงงหลายทัปว กํากลังตายอยู่ไม่รีสุดจำไม่รีสเสลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่ที่หวังไม,ม่สามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนั่นที่มีอจีธาตุแสงนี้โซความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุตรเดไม่ใจยังจิติยังกิจิกําลังกำมังสับปีปฏิหิกตังปัญญโนุนโมสันตุสูนันตุพลโตยิเทวาสมมิฐานีที่กต่าทิขายุกาตตาหงตุตุกิตาหงตุตุกขะปมัญจโตมาตาปิตาสุกิตาหงตุตุกขะปมัญจโตสับปีอเยกิตาสุกิตาหงตุตุกขะปมัญมิ จตัวสัพอาจจกาสกตาหุตทุกขปัมันจะตัวสัพปิสาสัพยขาสเพปิตาสกตาหุตทุกขปมันตัวสเพจาริุเจรกตาหุตทุกขปพมันจะตัวสเพนักตากตาหุตทุกขปมันจะตัวสเพเวสกตาหุตทุกขปมันจะตัวสัพสามาตีนังทำให้จิบุตรุชาลวงุตรโมโพธิสตโตติมติกวานโมโพธิสัตโตอคติมตริภวานโมโพธิสตโตคันติมตติภาวา ปฏิทานข้าถายาเทวตาสันติวิหารหลวงศีนิทุเบคาเลปฏิียคาเลติ่งแต่ธรรมธาเนี่ยพุทธวิปุชิตาโตถิงวติธาเวรัลัตะเลติลาจะมชานาวการเจพิโกสารามิกาธนปฏิอุปตะกรรมมาคามาจิติสาริเข้ามาจิตสลาสปานพุตตาคือตาพุตโตเตจลาผุ้ชายเยปิจันทัน์สังวาสังเสริฐชาติอธิบดการในการทำกำลังปฏิจเตสเปปิทุกขจักลุนตุสังขยังแตุจีลังตังธโมธรรมธาจะปุกลา ตังกขุตัวสมควัตยะจีะยะจามีรักตัวสัตมศพเป็นธรรมะเจนุวุทิ้งสัมเพรปนิมะธรรมิยปวิธิตปันนารุตสปิปปนุปะวุทธศาสนาสมมทังิชนตัวเกรทวปุิตวิทิาวิยะศาสนาสมิทัองใตุมทานหนงมาตาปิตาจจังนิจังนัิปะกังระวังธรรมยนละราชโนปจังนักสัพทาที่ว่าเตายโยชินังขุขปตะยินทุขขอบยะปตะยินุยาสุกอตะนิสุกาวูตุสพิปปปนโนเอตาวาตาเจ้ามุสัมปตามัน ทลังนกคตอสัาปทตพวนาไปตาหงเขยู่แต่ว่าตากตาตุมังคคถาสสตัสพังตุสังตงคลังลักขตะตปเทวตาตับพระพุทธานุภาเวนัสตติหงตุนั้นตลังหงตัวสะพังคุ้ลังางตคงลัขตุตปเทวตาสัพสังขานุภาเวนัสตติหงตุนั้นตลังหงตัตปุทธาลัพปตัจิกนาจิยังพลังหตนจัตชินะลักขมน้มีต่ตตเปรยุทธาลัพปัจิกนาจิยังพลังหตนจัตชินะ รักขังบริวิตาปวตปีพระาะตปจิกจัยังพลังงาหลานตานจตชชนะรักขังปณิมิตพปะมิโตตปพระราชาพะตปจิกนจยังพลังงาานตานัจแต่ชนะรักขังปิมิตาปโตตปีพระราะตปจิกนจัยังพลังนลนตานัจะเต่ชนะระขังปณิมิตาปโตตประระะตาปจิกนจะยังพลังานลตานัจะเต่ชนะระขังปณิมิตาปโตตปีประระประตาปจิกนจัยังพลังอานลาตานัจะเตชชนะระขังปณิมิตาปโตตประระระตาปจินจยังพลังาานตา ด้วยน้านบุคุศลเดข้าพเจ้าได้สวดสาเรมพพุทธมนีข้าพเจ้าขอนำเกล้าทิศวัดเป็นพระกษุนสนเดสด็จพรเจาีกิพรราชมราชชนนีนวงพระ้ดสวรณคไคนใี้ส่งอุคนี้จงเป็นสัติริมรดแก่ข้าพเจ้าให้เขาค่าปลอดภัยจากทุกตกโรคภัยใดนังปวงให้มีเหลืองและได้สุเจตมั่งคงเป็นสมาชิบบรจุธรามไม่เอยากจะจงขยันเรแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้ามีสมาธิติดตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำ พวกปเตอระสาทอน้ำส่งรุภาพแมงมงคนไปถูวัดถมงคนพระพิธียุทศิรน้ำไไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลน้ำพที่สามงหน่วยที่จัดสาม้นืี่เป็นด้วยคุภาพจาุภาและด้วยนภาพันังสิทธาำใหผลใเป็นสิ่งเมนแก่ผู้ครผู้อแก่ผู้ครอบครองและประชาชการเถิน